สวัสดีครับผมมื้อนี้กลับมาพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้องบุ้ยบ้านป่าสาบ้านมาได้ลงอ่างดีกว่าพี่น้อง
จุดพวกเลย เอ อ เนี่ย
<laughs> ของแท้เนาะแวะตลอดทางมื้อนี้
เนี่ย
มาสิเป็นจังไดมาลุ้นโอ้ตัวนึงขึ้นไง
โอ้ยคอยดู คอยดูลิงที่ตกขอนเด้อ
ขึ้นไกลเว้ยฮะลิงกี่ตัวก่อน
<laughs>
ลิง <laughs> ตก
หอยยังไม่มีหรอก ฮะ
เฮ้ยว่าตกต่อตานตายเด้อ
เออ
ตกต่อตานตายบ่แม่นเด้
อืมตามตายแล้ว
อืม
โอ้โหขึ้นตัวใหญ่มันจะขึ้นนี่เดี๋ยวเบิบเลยแหละ
เบิ่งเขานั่งนั่งสู้เบานั่งต้องสู้เบา
อืมอืม บ่หมานตั้งนึงก็หมานตั้งจะได้นั่น
พูนน่ะไปขึ้นทางฟัง
อืม เดี๋ยวมันมาขึ้นนี่เดี๋ยวเดินอย่าเดินลิงจะตกขอน
ยืนเฉยๆมึงจะฝ่าให้น้ำกระเพื่อมเลย
อืม มันจะหวานนะวะ กลัวคนจะตกขอนนี่เยอะ
โอ้มีด่างมาลากนี่สนุกเลยดิ
ลากแง่ลากแล้วก็หวานนี่
โอ้ยด่างลากสกัดเลยดิ
นี่ นิกเลยแหละ
สุดด่างสี่ผืนยังไงก็สุด
ปลาถูกปลาขาวหน่อยปลาขาว
ด่างเขาสี่ผืนนี่
สามสามนิ้ว สามนิ้วสี่นิ้ว ดีกว่าดีกว่าไปเนาะ
คุณอะมันขึ้นญี่ปุ่นอะหางน้ำหมุนเลย
ดีกว่าไปเนาะก๊กก็ว่า
นอนเหมือนเหยียบเงาไว้ได้กู
นี่ปลากระตัววัน
ระเบิงระเบิงระเบิง นี่แหละพวกข่อยบ้านเดินนี่แหละปลาบึกปีกายเนี่ย
นี่ถือกะ
เออขึ้นอยู่นี่ดิ
อืม
ข่อยก็ได้ปลาตะเพียนไงอยู่พูน
นี่ ตัวละสองโลนี่
ปลา
เออสัตว์มันไปเลยนั่นก็สัตว์ก็เหรอ
เลยพูดถึงกับดอกตะวันนำ
เออปลามันติดมานี่แหละ
เออ
เออยังงั้นไหม
มันขึ้นตรงนั้นแหละสามเทียสี่เทีย
อืม
วานเสียไปเรื่อยๆในอัน
อืม เอายานะ อ้า เอาแต่ยาเสพติดเนาะ
นั่นแหละ
ยาดูนี่เขาบจุดไฟแล้ว
นี่นะวะ
เนี่ย
ฮะ
เห็นไหมแตกดีแล้ว
ดีขนาดนี้
เฮ้ยทีเดียวเท่านี้แหละ
วานลงไปได้เรื่อยๆหมดแล้วฮะ
เนี่ยวันเนี่ยไปเรื่อยๆไปนู่นแล้ว พอดูเงียบมันจะขึ้นได้ไหม เดี๋ยวเจ็ดเจ็ดลี่ เผาเผาเผาบอกมันนึง เผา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 เนี่ยเผาเผา เงียบปิดเงียบปิดเนี่ยอ่ะ
หอยของเขาก็สีอ่ะ
เนี่ย
แล้วจุบ
เฮ้ยบ้านน้องหอยตัวนี้ บ้านน้องกุ๊กคืออะไรเนาะ
ไม่หอยของเขาคอยอยู่ก็ธรรมดาตรงเนี้ย
เฮ้ยหอยตาบอดตะวะ
เดี๋ยวขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยทั้งนาอีกไกลละ
รถป่านี้ไง
ปลาใหญ่มี
มันทางมาเนาะ
ฮะดังมากักเนาะ ดีพ้นแล้ว ปานไหลไปไหลไปเดี๋ยวก็ถือกันได้นะ มันเตียนปะนี่ หูน่ะหุยหูน่ะ
ไหน
หูน่ะ
อืมปลากระสูบว่าเบ็ด
มันจะสูบยังไงวะ น้ำหันตาไก่
อืม แกคือเห็นมันอยู่ไกลปานนั้นน่ะ
เอากูมีหลายตาเนาะ
<laughs>
ฮะ เหงือ คนไหนตายพอหรอวะ เอาหวานดิเหรอ
เหียก็งามอยู่นะ
โอ้ย แหงามมันบ่ถือเปล่าเอ้ย หูนี่หูน่ะหูน่ะ
หูน่ะหูน่ะเลี้ยวมันบ่ถึง
อืมหูน่ะ หวานบ่ถึงดิ
ขึ้นมันเงี้ย
ฮะ ขึ้นมันเนียน
มันเงี้ย
เออ
มีหยังเลยแล้ววัน
มันเตียนเนาะ หวานถือแผงปลานินใหญ่เลยเว้ยนะ
นี่หาบ่อนขามไปทางไหน
มันดึกนี่ ต้องขามแล้วนะ พวกมันหนาพอเนาะ รถใหญ่ก็มีเด้นี่
นี่เลยเหรอ พูด
เฮ้ย
อยู่ใส่
มาไกลนะ
โอ้ต้องขึ้นอยู่ข้างฟังเว้ย
อืม
หาทางขาม เนี่ยฟัง
เอาวะ
โอ้ยเฮ็ดเอาน่ะ
อืม
เอาไปเยอะมันเยอะเลย
อืม เนี่ย โอ้โห เหยียบเหยียบไปอืมหักหัก เอาเลยสู้ แต่ดีทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้ติดต่อคนไปพร้อมเล่น
โอ้ของขากันเนาะ เฮ้ของขาเนาะ
โอ้ย
เฮ้ของขาเลยเฮ้ป่ะเนี่ย โอ้เสียดายเลย เฮ้ของขาเว้ย
โอ้ใหญ่นะ
ได้ได้จะขาหาทางขาไปฟังมึง เดี๋ยวมันย่างขามปะ
เฮ้ยทำไปนี่แหละ
โอ้เห็นมันขามปะ ขาม
เส้นนี้
เส้นครึ่งสองเส้นกับย่างห่าง
ปลาขาวหน่อยนะ
เอาหน่อย
มันเอาดังมาลากเลยไปเอาหวนมาลากเอาเลยไป ว่ะ อยู่รอนั่นได้รถบ่ต้องเดินดีไป เดี๋ยวมันขึ้น
เงียบเงียบ
ฮะบ่ให้ปลาป่ะ มองไปมองมากับตาลายเลย ดุกตัวใหญ่มีเนี่ย นั่นทางไหนเรา
นี่แน่นอนข้างหลังนั่นนี่
เนี่ยไปชวนว่าคือตรงนี้ ตาแต่แหหางผุดเว้ยเอาแหทีหนึ่งไหมเว้ย แหสองเส้นสามเส้น แหสามเส้น หกเจ็ดเส้นนี่เว้ยถือว่าแหหางแล้วนะ ได้ก็ได้ตัวใหญ่ละ ตัวน้อยๆปล่อยมันไป
นี่ไปหลินน้ำเขาน้ำเขาอ่าง
ฮะ
ไปหลินน้ำเขาอ่าง
อ๋อนี่มันก็เขาอยู่ด้วยเนี่ย
น้ำไหลเห็นไหมพี่
เนี่ยน้ำหลายๆ ปลาหลายอยู่หน้าปีนี่ ปลาบึกมันจะแผ่ไหมฮึปลาบึกฮะ
ว่าผู้ใดหนีฟังนี่ก็ได้ป๋าเดี๋ยวปีนี้จะบึ้งว่ะ
ทั้งนี้นะ
เออ
ได้ ได้กินแล้วนะ
บ้านได้ป๋าไปเพียงบ้านได้ยี่นี่ดิ
นี่ ปลาตะเพียนใหญ่อะ
เออ
บ้านคลองนี่นี่
นี่เนี่ย
อืม เฮ้ยบอกตั้งนะ ไหนล่ะ ดินอยู่ตรงไหนล่ะ ฮะ ปลาหมอแห่ โอ้หมอใหญ่ตัวเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาด้วยนะ ไอ้มันออกตรงไหนได้ แห่ โอ้ได้จะสามตัวอุ้ย
เจ็บไปแล้ว
โอ้ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็
จับฝั่งนี้
พัง นั่นมัน อุ้ย
กดไว้กดไว้เอออย่าเงี้ยงมันโป่งได้ นี่ปลาหมอไหม เออ
มันมีอาวุธหลายเนาะรอบตัวเลยเว้ย ขักกว่าปลาดุกเด้นี่ เว้ยนั่น
นี่ติดฟังนี่
ไว้ตรงไหนเนาะ
ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้หาน้ำขึ้น
โอ้ยเดี๋ยวถอยดังลงเลย อืมอ่ะเห็นยิ้มอะไรอยู่อ่างนี่แหละน้องโก๊กมืดติด ปลาขึ้นนี่นี่
หมดแล้ววันละคือ
นี่
โอ้ยหาน้ำอยู่นี่เนี่ยติดฟังสองหม่องสองหม่องตัว
เอาเถอะ วานแล้วเหรอ มันก็ขึ้นได้เนาะปลาหมอตัวนี้แล้วขึ้นนี่ไปใจได้ ลงงมดูกันไป ครับตัวบาไปอย่างใหญ่เลย เออเรียกมันบอกมันเขา เผาเด้อเผาเด้อ
แต่ปลารถติดแหเจ็ดเซนโอ้โห
โอ้ตัวมันต่ำไหน
ลูกนี่สวยไงดิ
ไหน
ยี่นี่
ได้ยักตัวยัง
ว่าหอยวานใน ทางวานในลูกนี่สวยไงนอน
อืม หัวเราฝ่ามือเลย มันน่าถือตรงหน้าเนาะ อืม
ขึ้นมันคิดเลยนี่อย่างนี้
แต่ตัวหมออยากมาตัวนึงแล้ว เป๋ก็มีฮะ ไปไหนก็เป๋